เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมพร ขบวนรถเที่ยวนี้ได้จอดมีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลก วันนี้ขบวนรถจะสิ้นสุดที่สถานียะลาค่ะ และท่านผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางสถานียะลา จะไม่มีรถขนถ่ายจากสถานียะลาไปยังสถานีสุไหงโกลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Max Puttipong นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมทางหาดใหญ่นะครับผม วันนี้เพิ่งจะ หกโมงสิบนาทีนะครับผม เพราะว่าวันนี้รถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เนี่ยเข้าเช้ามากเลยนะฮะ ก็ล่าช้าไป สามสิบ นาทีก็ถือว่ารับได้นะ เวลาดีกำลังดีเลยนะครับผมไม่ได้ล่าช้าแบบ สองสาม ชั่วโมงนะครับผม ล่าช้า สามสิบ นาทีเอง ตอนนี้ขบวนรถก็ใกล้จะเข้าที่หาดใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเนาะ ก็ร้านค้าบางร้านยังไม่ได้เปิดเลยนะครับผม ก็จะมีขบวนรถโดยสารธรรมดานะฮะ อ่ารอจอดรออยู่นะฮะ ต้นทางจากหาดใหญ่ ขบวนรถ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับผมจะเข้าในชานชาลาที่ห้านะฮะ สถานีชุมทางหาดใหญ่ อ่า ขบวนมาแล้วนะครับผม
โปรดทราบค่ะ ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบในชานชาลาทางที่ ห้า เพื่อความปลอดภัยของท่าน กรุณาถอยห่างจากเส้นปลอดภัยสีขาวด้วยค่ะ อีกสักครู่ขบวนรถขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลก จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ ห้า ค่ะ โปรดทราบ
และรถจักรเป็น คิว เอส วาย ห้าสองสองศูนย์นะฮะ
สถานีชุมทางหาดใหญ่ สถานีชุมทางหาดใหญ่ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านว่าท่านติดตัวมาและลงที่ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ สำหรับขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาทางที่ห้าเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ ท่านผู้โดยสารที่ติดรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระ
ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวานะครับผม เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ
และสำหรับวันนี้ขบวนรถเร็ว
กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับผม วันนี้ล่าช้ามา สามสิบ นาที ถือว่าเวลาไม่เร็วนะครับผม
และขบวนโดยสารที่อยู่หัวโดยสารปลายทางต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานียะลาจะไม่มีรถส่งถ่ายจากสถานียะลาไปยังสถานีสุไหงโกลกค่ะ ร้อยแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขบวนรถและสถานที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ก็ให้ผู้โดยสารเดินลอดผ่านอุโมงค์นะฮะ
และกำหนดเวลาที่ทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ทำการ
ตอนนี้รถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับผมก็ รอการเปลี่ยนหัวรถจักรอยู่นะฮะ หัวรถจักรรุ่นใหม่ก็จะ ปลดที่หาดใหญ่นะครับผม แล้วก็ไปเข้าลงรถจักรนะครับผม ชุมทางหาดใหญ่นั่นเอง แล้วก็จะเอาหัวมาเปลี่ยนนะฮะ ก็ คิว เอส วาย ห้าสองสองศูนย์ นะครับผม วันนี้เข้า หาดใหญ่ฮะ ช้า สามสิบ ก็ได้เป็น GEA ทำขบวนนะครับผม อ่า ผัดเวรกันนะครับผมเป็นสี่ห้าห้าหกนะฮะ จากที่เห็น อ่าก็ระหว่างรอนะครับผมเปลี่ยนหัวรถจักร รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลกนะฮะแต่ตอนนี้นะครับผมสิ้นสุดระยะแค่ยะลานะครับผมเพราะว่าฝนตกหนักนะครับผมอุทกภัยฮะน้ำท่วมทางรถไฟขาดนะฮะ ผู้โดยสารที่เดินทางจากหาดใหญ่ไปสุไหงโกลกเนี่ยจะไม่มีรถต่อนะครับผมเขาให้เรานั่งรถ โดยสารไปเองนะฮะ จะมีรองรับแค่ผู้โดยสารที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผม ก็ลงสายใต้จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับผมไปด้วยนะฮะเพื่อเกิดเหตุการณ์ยิงกันนะฮะ มาแล้วนะครับผมหัวรถจักรของรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่จะเดินทางลงยะลานะฮะ ก็ได้เป็น GEA นะครับผม อ่าทางสถานีก็ให้สัญญาณนะครับผมรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกนะฮะแต่สิ้นสุดแค่ยะลานะฮะออกจากหาดใหญ่นะครับผม หกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับผม ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะออกจากชุมทางหาดใหญ่ จะไปสิ้นสุดระยะที่ยะลานะครับผมชั่วคราว โอ้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ก็เข้าถึงหาดใหญ่ช้าสามสิบก็เวลาดีอยู่นะฮะ